ครับ สวัสดีครับ ไปเลย เจอกันครับ
ไปฮะ
ยัง
ญาตถามถึงแรงบันดาลใจของอัลบั้มนี้ก่อนเลยละกัน
แรงบันดาลใจของอัลบั้มที่อะไรนะตูน
อัลบั้ม Three Man Down ของเรานะครับแรงบันดาลใจก็อัลบั้มนี้น่าจะพูดถึงแบบว่าความรู้สึกหลังจากที่เราแบบผ่านเรื่องหลาย
ตรงกลางตรงกลาง
ๆ อย่างกันมานะครับก็รวบรวมเป็นความรู้สึกในอัลบั้ม
ครับ
3 นี้นะครับก็จะเป็นแนวดนตรีแบบ emo นะเป็นแนวดนตรีที่แบบพวกเราโตมากับเสียงดนตรีแบบนี้ก็อย่างเช่นแบบวง
emo ครับ
Retrospect แบบว่า Body Slam อะไรอย่างงี้ครับผม
ก็คือเป็นการ respect แนวดนตรีที่ตัวเองชอบตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ในการเรียกเอาเทรนด์ในสมัย 2000 นั้นกลับมาให้น้องๆใน gen นี้ได้แบบ อาจจะมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่ด้วยครับ อยากให้แบบน้องๆได้รู้สึกแบบ explore สิ่งนี้ด้วย
เพราะว่าน้อง ๆ น่าจะยังไม่เคยฟังนะแนว
ใช่ครับส่วน
ใช่
ดนตรีพวกนี้
คนที่เคยฟังอยู่แล้ว อย่างเช่นคนรุ่นเราอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย อะไรแบบนี้มันกลับมาได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับรวมถึง exhibition ข้างหลังด้วยนะครับ ก็จะแบบค่อนข้างที่จะมีความ 2000 นิดนึง แล้วก็มีเป็นแบบธีมแบบ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ พิพิธภัณฑ์เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ด้วยความที่พอเปิดอัลบั้มชุดที่สามเราก็เลยต้องเล่นใหญ่สักนิดนึง exhibition
จริงๆเคยใหญ่กว่านี้
ใช่ไหม
อันนี้ก็ใหญ่แล้ว
อันนี้ก็ใหญ่แล้ว อันนี้ก็ใหญ่แล้วใช่
เล่าสักนิดนึงเล่าสักนิดนึง
ก็ exhibition เป็นจริงๆ อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้ม3เนาะ แล้วก็เป็นอัลบั้มที่ใช้ชื่อวงด้วยครับ
ค่ะ
เพราะว่า วงเราชื่อ Three Man Down แล้วพอมันมาถึงอัลบั้ม3เนี่ยก็เหมาะเจาะพอดีที่จะใช้คำว่า Three Man Down เป็นชื่ออัลบั้ม
ครับ
ครับผม แล้วก็ exhibition ข้างหลังเนี่ยก็เลยเอาเรียกเอาความเป็น Three Man Down ทั้งหมด เหมือนแบบรีดเอาความเป็นตัวตนของเราเนี่ยใส่เข้าไปใน exhibition ข้างหลังเลย มันจะแตกต่างกับอัลบั้ม1อัลบั้ม2ตรงที่ว่ามันจะไม่มีคอนเซปต์ มันจะคอนเซปต์มันคือเป็นตัววงเราเองนี่แหละ เอามาเป็นคอนเซปต์แทนครับ
ด้วยการที่มันเดินทางมายาวนานแบบ10 กว่าปีด้วยปะเกี่ยวไหม
สลับ
อ่ะเดี๋ยว
โอ้เมื่อยคอไม่ใช่อะไร ด้วยความที่ยาวนานมา 10 กว่าปี จริง ๆ วงเราตั้งมาประมาณ 12 ปีพี่เต้
12 ปีครับ
แต่ว่ามาอยู่กับทางแกรมมี่เนี่ยประมาณ 7 ปี
6-7 ปีครับ
6-7 ปีนะครับผมก็รวบรวมเรียกได้ว่าความรู้สึกทั้งหมดแล้วกันตั้งแต่ก่อตั้งมานะครับเอามาไว้ในงานนี้
อือหือ อืมอืม
ครับ อือหือ อ๋อเปล่าครับพี่
คือมันเป็นเหมือนบันทึกการเดินทางของอัลบั้มนี้ด้วยครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่
MV หรือว่า Multi Track ที่ทำให้ทุกคนได้ฟังเพลงตอนที่เหมือนมันเหมือนเราไปนั่งอยู่ในห้องอัดกับ Three Man Down ตอนอัดเพลงอะครับ
ใช่
อืม
Feeling ก็คือเหมือนจะอยู่ในห้องนอนของ Three Man Down แล้วก็เดินสำรวจว่าพวกเราทำอะไรบ้างในอัลบั้มนี้ครับ
ครับ
อย่างพื้นเองดีไซน์ก็มีรูปของเราอยู่ด้วย
ใช่ก็คือเรียกได้ว่าอยากให้คนที่อยู่ข้างบนบางทีเดินผ่านไปผ่านมาเนาะแล้วก็แบบชะเง้อหน้าลงมาดูแล้วก็จะได้เห็นว่าข้างล่างมันคืออะไรครับ แบบเราอยากให้คนทั้งสยามเซ็นเตอร์เวลาเดินผ่านไปผ่านมาเพราะว่าตัวผมเองเมื่อก่อนตอนเด็กๆก็เดินที่นี่แล้วก็แบบจำได้ว่าเวลาชะเง้อลงไปแล้วเห็นอะไรบางอย่างมันน่าสนใจก็เลยแบบอยากให้คนข้างบนเห็นด้วยครับ
ตลอดระยะเวลา 12 ปีในฐานะ Three Man Down เองรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่เรามอบให้กับแฟนเพลงหรือว่าสิ่งที่เราได้รับจากแฟนเพลงกลับ มาเหมือนกัน
ผมรู้สึกว่าอัลบั้มนี้นะครับมันเป็นเรื่อง สิ่งที่มันแปลกใหม่เข้ามาในอัลบั้มนี้คือคำว่าขอบคุณเลย ตั้งแต่เราเดินทางกันมา10กว่าปีเนี่ยเรา appreciate เรารู้สึกขอบคุณแฟนคลับแหละแต่ว่าในตัวเพลงอ่ะเราไม่เคยได้รู้สึกขอบคุณเขาเลยครับหมายถึงว่าพอมันอายุ30ด้วยมันเริ่มมีเปลี่ยนแปลงความคิดอาจจะแบบเริ่มมีการพูดในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ความรักเนาะพี่ตูนเนาะอาจจะแบบมีเพลงเพลงนึงชื่อเพลงว่าแบบขอบคุณที่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเพลงเนี้ยเรามอบให้กับแฟนคลับที่แบบว่า ยังคงอยู่กับเราในวันนี้เขาอาจจะแบบ กลายมาเป็นพี่ๆตากล้องกลายมาเป็นพี่ๆนักข่าวหรือว่าบางคนเคยเห็นหน้าเวทีทุกวันนี้มา ทำงานแล้วเรียนจบแล้วทำงานแล้วมาเจอกันอีกครั้งผมรู้สึกว่าความรู้สึกแบบนี้มันไม่ใช่แบบเด็กๆปี1ปี2ม.ปลายครับมันคือแบบต้องผ่านอะไรมาแล้วเราเดินมาเจอกันแล้วก็แบบขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ครับขอบคุณที่ยังไม่ไปไหน มันคือ message ของคนอายุ30มั้งพี่
การที่ผลงานของเราศิลปะที่เราทำสิ่งที่เรารักทำแล้วมันเป็นประโยชน์กับคนดูมันเป็นประโยชน์กับคนฟังแล้วเขารู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ เดินหน้าชีวิตต่อไปได้เพราะว่าผลงานของเราในฐานะศิลปินเองมันเพิ่มไฟมันเพิ่มเติมเต็มยังไงบ้าง
จริงๆเรารู้สึกดีใจทุกครั้งเลยไม่ว่าใครจะเอาเพลงเราไปใช้ในงานแต่งหรือเอาไปใช้ใน thesis เรียนจบหรือว่าเอาไปแท็กแฟน เรารู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นงานไหนถ้าเกิดว่ามันเป็นวันสำคัญและเอาเพลงของเราไปเรารู้สึกขอบคุณและในขณะเดียวกันอ่ะ ทุกคนอ่ะพอทำแบบนั้นก็เหมือนกับ ยังอุ้มเราอยู่เหมือนกัน ผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆแล้วก็อยากจะส่งต่อความรู้สึกนี้กลับไปกลับมาเหมือนแบบว่าสำหรับงานวันนี้นะครับความรู้สึกของผมคือ นอกจากจะบอกว่าขอบคุณที่แบบยังรักเราอ่ะเราก็จะแบบตั้งใจเราจะตั้งใจให้กลับไปเหมือนกัน
สิ่งที่ทำให้ Three Man Down ยังคงเดินทางมาถึงวันนี้ได้เองคืออะไรบ้าง
หนี้สินครับล้อเล่น
เดี๋ยวนะ ก็ส่วนหนึ่ง
ก็ส่วนใหญ่แต่ว่าจริงๆแล้วผมมองว่าเราเดินทางมาจนถึง
ส่วนใหญ่
step ที่มีคนแบบ support เราเยอะจนเรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากเลิกอะครับ เรายังรู้สึกว่าเรายังอยากเล่าเรื่องราวเหล่านี้ร่วมกับเขาต่อไปเรื่อยๆ มันเป็นยุคสมัยที่ Three Man Down มีบทบาทกับแฟนเพลงกลุ่มหนึ่งไงครับ แล้วคนกลุ่มนั้นก็จะมีบทบาทกับคนรุ่นต่อๆไป ผมก็เลยรู้สึกว่าการทำอัลบั้มที่ดีหรือว่าการทำเพลงที่ดีอ่ะเป็นความรับผิดชอบและเป็นหน้าที่ของเราแล้วที่ต้องทำผลงานที่ดีและรับผิดชอบต่อทุกๆคนด้วยครับ ก็อยากให้แบบ inspiration ที่ Three Man Down ใส่เข้าไปในอัลบั้ม3มันส่งต่อไปถึงน้องๆ หรือว่ารุ่นใหม่ๆ ที่กำลังจะขึ้นมาแทนพวกเราในอนาคตด้วยครับ
ก้าวต่อไปของ Three Man Down ล่ะคะวางแผนไว้ยังไงบ้าง
ตอนนี้อัลบั้มที่3นะครับก้าวต่อไปก็น่าจะเป็นอัลบั้มที่4นะครับมันคงจะข้ามไป 5ไม่ได้
ไม่ข้ามไปห้าม อ่า
ใช่เราเล่นครับผมก็จริงๆแล้ว next step ของเราทุกคนก็น่าจะคาดหวัง อะไรบางอย่างที่เป็นสถานที่ที่มันทำให้เราได้มาพบเจอกัน เยอะๆเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่า น่าจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆสักที่หนึ่งแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นที่ไหนแต่ก็อยากจะ ไปตรงนั้นแหละในสักวันหนึ่งเราอยากจะรวมกันไปรวมพลังกันไปเจอกันสักที่หนึ่งที่มันใหญ่ๆใช่ครับ
ได้อ่านแบบที่แฟนๆเขียนตรง
เข้าวายเมื่อกี้นะคะ
เสาให้เราไหม
ยังไม่เห็นเลยครับ
คิดว่าจะไปเดินหลังจากสัมภาษณ์
ราชมังราชมัง
จริงเหรอ
เสร็จจะไป
เหมือนกันกับสิ่งที่แฟนคาดหวังเหมือนกันกับสิ่งนั้น
อย่าว่าแต่แฟนๆคาดหวังเลยครับผมตัววงเองก็คาดหวังแล้วก็เราเนี่ยก็พยายามเรียกได้ว่า จับกลุ่มก้อนของชาวเมืองทุกคนหรือว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยเพื่อให้ไปตรงนั้นต้องบอกเลยว่าการที่เราจะให้คนออกจากบ้านมาเป็นแบบ 6-7 หมื่นคนภายใน1วันเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆผมรู้สึกว่า วงที่ทำได้เนี่ยคือเป็นวงที่แบบสุดยอดมากๆอย่างแบบพี่ๆบอดี้สแลมหรือว่าค็อกเทลเนี่ยที่จัดที่ราชมังเนี่ยครับผมรู้สึกว่า เราไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหมแต่ว่าเราจะพยายามเดินไปให้ถึงตรงนั้นแล้วกันครับ
ถ้าทุกวันนี้ยังทุกวันนี้ สังคมมันค่อนข้างที่จะมีเรื่องเลวร้ายหลายอย่างมากเหมือนกันเนี่ยเสียงเพลงนะครับหลายๆคนเชื่อว่ามันจะ
ฮิวใจ
สามารถฮิวใจต่างๆได้
ครับ
ในระดับศิลปินนะครับมองยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่า ตัวเพลงมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเนาะมันถือว่าเป็นงานศิลปะนะครับจริงๆศิลปะทุกชนิด ช่วยเยียวยาจิตใจมนุษย์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพลงอาจจะมาในรูปแบบของเสียงบวกกับภาพเนาะใน MV อาจจะไปตรงใจใครสักคนก็ช่วยบรรเทาความรู้สึกของเขา ถ้าบางเพลงมันกระตุก อารมณ์
มันทำให้เขาเศร้ามากขึ้น
เศร้ามากขึ้นมันก็อาจจะมีความสุขขึ้นก็ได้เพราะว่าคนเศร้าก็อยากร้องไห้คุณอยากร้องไห้หรือเปล่าเวลาคุณเศร้า
อืม
ก็เป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้งใช่ไหมผมเองเวลาเศร้าผมก็ยังอยากร้องไห้เลยแต่ถ้ามันมีตัวมากระตุ้นช่วยมันก็ดีเหมือนกัน
ใช่ อ่า อืม
แต่ในขณะเดียวกัน ถ้ามันมีเพลงให้กำลังใจมันก็ดีเหมือนกันผมรู้สึกว่าเพลงเป็นตัวช่วยให้มนุษย์ได้แบบปลดปล่อยความรู้สึกลึกๆออกมาบางทีเราไม่รู้หรอกเราอยากร้องไห้อยู่ดีเราฟัง Three Man Down แล้วร้องไห้เฉยเลย
หรืออย่างน้อยก็คือแบบได้มาดูคอนเสิร์ต
ใช่ใช่
การฟังเพลงมันทำให้เรารู้สึกอยากจะออกจากบ้านลุกออกจากเตียงมาดูคอนเสิร์ตสนุกสนุกกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็เป็น inspire ที่ดีที่เพลงมันนำทางให้เรามาเจอกัน
ครับผมเพลงนำพาให้เต้นเลย ใช่
เช่น
เช่น
TikTok นี่เต็มเลย
อ๋อโอเค
<laughs> คือจะเต้นโชว์
นึกว่าจะเต้นโชว์ผมก็นึกว่าจะเต้นโชว์
ก็เป็นจุดประกายเหมือนกันกับ
เออ
ครับผม
การจุดประกายให้ความฝันให้กับน้องๆหลายๆคนได้เข้าสู่วงการเพลงวงการดนตรีเหมือนกัน
ใช่อย่างเช่นวันนี้อ่ะก็ ตัววงเองครับก็เชิญน้องๆที่เคยคือก่อนหน้านี้เราก็เล่นโซเชียลใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ามีใคร cover เพลงเราเนี่ยเราก็จะเห็นเนาะแล้วผมก็ไปเห็นคลิปจากน้องๆที่จังหวัดสุราษฎร์เนาะแล้วก็น้องที่เล่นที่ลานสยามผมรู้สึกว่า ผมอยากให้เขามาเล่นในงานเปิดอัลบั้มนี้จังเลยก็เดี๋ยวจะมีน้องๆวงSolid State นะครับชื่อวงแล้วก็วงไม่มีชื่อ
ใช่ครับ
อืม
ชื่อวงน้องนะชื่อวงไม่มีชื่อนะครับก็เป็น2วงที่ทางเราเลือกมาเพราะว่าน้องเขาเคยเล่นเพลงของ Three Man Down ใช่ครับ
ฟังต้องลงว่ามี2 วันใช่ไหม
อืม
อันนี้
ใช่ครับ มี 2 วันมีวันนี้กับวันพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่วะ
วันที่5 กับ6นะครับ
5กับ6
ไม่ใช่6กับ7เหรอ
5 กับ 6
5 กับ6 วันนี้วันที่5พรุ่งนี้วันที่ 6
อ๋อโอเควันที่
ใช่
5 กับวันที่ 6 นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ งานเปิดอัลบั้มที่ 3 ของ Three Man Down นะครับ คอนเสิร์ตมีวันที่ 5 วันเดียวนะครับ แล้วก็วันที่ 6 จะเป็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาเจอกับทุกๆคนในงานแหละแล้วก็อาจจะมาเซ็นลายเซ็นนิดหน่อยใช่ครับ
ใช่มาแจกลายเซ็น ใช่ ส่วนของ merchandise หมดหรือยัง
ของ merchandise จริงๆวันนี้หมดแล้วแต่พรุ่งนี้มีมาอีก
เฮ้ย จริงเหรอ
ก็คือแบบพยายามอยากให้คนที่มาวันที่5ไม่ได้วันที่6 ก็มาซื้อได้
ใช่ ใช่ใช่
ครับผม
ไม่
คืออยากให้ทุกคนได้เข้าร่วมสนุกเพราะว่าบางทีแบบวันนี้เขาไม่ว่างไง
ใช่ครับ
อ่
ครับ
เราก็แบบเผื่อไว้สำหรับวันพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้
า
ครับ
นะครับ
อ่ะขออนุญาตเป็นกริด สายตาโอเคหรือยัง
สายตาโอเคขึ้นแล้วครับ ก็เริ่มกินยาน้อยลงมากๆแล้วนะครับ จากวันนั้น
อ่า
แต่ว่าก็ยังมีอาการแพ้ฝุ่นแพ้แสงอยู่ ใช่ครับผมก็
เลยต้อง
ยังต้องใส่แว่นกันลมกันแดดไว้ ใช่
จาก12เหลือกี่เม็ด
เม็ดครึ่งครับ
โอ้ย
เฮ้ยพี่จำได้เหรอผมกิน 12 เม็ด
2 เม็ดเช้า 6เย็น6
เออ
หุ้ย
เอ
สุดยอดผมกินวันละเม็ดครึ่งแล้วตอนนี้
อ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เออเออ
ถือว่ามันดีขึ้นมากเลยถูกไหม
ดีขึ้นมากแต่ว่าตาก็แบบว่าแปลกไปเลยไม่เหมือนตอนวัยรุ่นแล้วกัน
เขาเรียกมันไม่ชัดมันไม่ชัดเหมือนเดิมเหรอ
ใช่ มันชัดแต่ว่ามันล้าง่ายครับ
อ่า
ถ้าเราแบบ สมมุติเราดูหนังเมื่อก่อนเราดูหนังได้ซีรีส์ได้ 7-8 ตอนยังไหวอยู่ทุกวันนี้ดู
เออ
3 ตอน
หลับ
ไม่ไหวละ
หลับ
เออ
ไม่เกี่ยวกับตา
ไม่เกี่ยวกับตา
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับตาคือหลับทำงานหนัก
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยอันนั้นเรียกง่วง
ไม่ใช่
เกี่ยวไหมว่าตามอาจจะไม่สู้แสงด้วยใด
ใช่มันไม่สู้แสงครับ แต่ว่าก็หมอบอกว่ารอดูตอนหยุดยาไปก่อนว่ามันอาจจะแบบ recovery กลับมาหรือเปล่า มันอาจจะต้องดูหลาย ๆ อย่างด้วย
ๆเออ
อ๋ออย่างตอนนั้นเองมันคือดับเลยใช่ไหมตรงกลาง
ตรงกลางดับไปเลยครับ
แต่ว่าตอนนี้คือเห็นชัด
ปกติเลย
ปกติ
ปกติ
ชัดใช่
แล้ว
ตอนนี้ยัง follow up กับคุณหมอไหมคะ
follow เขาจริง ๆ ต้องไปวันนี้ด้วย แต่ว่าเลื่อนมาเพราะวันนี้มีงานนี้ใช่ครับเลื่อนไปอาทิตย์หน้า
อ่ะ อ่ะ เออ คุณหมอยังสั่งห้ามอะไรยังไงเราไหมเรื่องการใช้สายตา
หมอบอกว่าห้ามเครียดครับ เพราะว่าเวลาเครียดอ่ะ ข้างในตาคนเรามันจะเกร็ง ถ้าเราเครียด ใช่ครับ
เออ
หรือการเล่นหรือการทำงานอะเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วเจอไฟดวงใหญ่อะแบบมันต้องคอย follow เรา
สำหรับเคสผมนะฮะ ไอปัจจัยภายนอกอะไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่ครับ จริงๆมันเกิดจากจอประสาทตาข้างหลัง
อ๋อ
คือความด้านหลังเนี่ยน่าเป็นห่วงมากกว่า
เออ
ข้างหน้าพวกแบบ แสงไฟพวกแบบจอทีวีอะเขาบอกว่าไม่มีปัญหาเท่าเวลาเราเครียดหรือเวลาภูมิเรามีปัญหา ถ้าเราพักผ่อนน้อยหรือว่าแบบร่างกายอ่อนแอภูมิมันจะเพี้ยนนะครับแล้วมันจะไปมีปัญหาข้างหลัง
ซึ่งกิจต้องใส่แว่นตลอด
แต่
ใช่ครับ เพราะว่าจริง ๆ ตามันบวมนิดนึง
อ่ะ
ใช่
แต่ก็ดูไม่รู้นะ
โอ้พี่ไปดูไม่รู้ใช่ไหมใช่
เออ
ตาตอนนี้ตาบวมนิดนึงเพราะว่าเมื่อคืนนอนน้อย
อ่า
เมื่อเช้ามาเซ็ต
อันนี้จริงไหมนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ
จริงๆเพราะว่าเมื่อเช้ามา
อาการ
set up ตรงนี้6
อ่า
โมงเลยใช่ครับ
อ๋อ
ก็เลยมาแต่เช้ามันก็เลยแบบนอนนอนมาน้อยนิดนึง มันก็เลยบวมนิดนึงครับ
อ่า
ตอนที่เป็นข่าวตอนนั้นคือแฟนก็เป็นห่วงมากกับการทำงานเหมือนกันอยากจะบอกอะไรกับแฟนไหมคะว่าตอนนี้กินโอเคอะไร
โอเคแล้วนะเจอกันในคอน
ครับ ครับผมก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนเลยจริงๆมันเป็นระยะเวลา1ปีนะพี่เตเนาะที่วง Three Man Down เหมือนแบบหยุดชะงักไปด้วยการป่วยของผมทั้ง2รอบรอบแรกเป็นแพ้ยารอบที่2เป็นโรคนี้เนาะ ระยะเวลามันกินมาเกือบปีเลยครับแต่ว่า ขอบคุณมากๆเลยที่ยังอยู่ตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ยังติดตามพวกเราขอบคุณที่เดินทางมาวันนี้หรือไม่ได้มาก็ตามหรือว่าดูคลิปนี้หรือว่าไม่ได้ดูแค่นึกถึงแค่เปิดเพลงฟัง
ครับ
พวกเรายังขอบคุณเสมอครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะพูดวันนี้ก็คือ วิธีการขอบคุณของพวกเราอาจจะ เราจะตั้งใจทำงานเราจะตั้งใจให้ทุกคนได้มาเจอพวกเราให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็เราจะตั้งใจ
อืม
ผมจะตั้งใจร้องเพลงต่อไปทุกคนจะตั้งใจเล่นดนตรีต่อไปเพื่อให้ทุกคนเนี่ยอย่างน้อยเปิดเพลงฟังบนรถ
ครับ
ไม่หลับก็โอเคแล้วครับ
<laughs> ก็มีเพลงขอบคุณที่กลับมาในอัลบั้มนี้จริงๆเราทำมาเพื่อแฟนๆเลยครับ
อ่าใช่
ค่ะ
ปกติเราก็จะคิดถึงเรื่องใครบางคนเนาะแต่ว่าเพลงขอบคุณที่กลับมาตูนอ่ะเป็นคน
ใช่
บอกเลยว่าเพลงนี้เราอยากให้แฟนๆทุกๆคนที่เคยผ่านเข้ามาเจอกันแล้วก็ขอบคุณที่กลับมาเจอกันในคอนเสิร์ตทุกๆครั้ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนเนื้อหาเกี่ยวกับงานทุกอย่างครับเมื่อก่อนเราจะคิดเป็นคอนเซปต์เราจะคิดแบบแฟนเก่าหรือว่าแบบความเจ็บปวดแต่ผมว่าอันเนี้ยมันอยู่ในจุดที่พวกเราคิดถึงทุกอย่างเลยครับงานนี้เราจัดขึ้นให้น้องๆพี่ๆแฟนคลับทุกคนแฟนเพลงที่เดินผ่านไปผ่านมาคือมันแทบจะไม่มีเรื่องแบบนั้นอีกแล้วครับมันเป็นการพูดออกไปในวงกว้างว่าแบบเราขอบคุณมากเราขอบคุณจริงๆครับ
เพราะมันโตขึ้นจริงๆ
ใช่ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องนั้นก็ได้แบบเราผ่านอะไรมาปีที่แล้วเราเจออะไรมาบ้างแล้วพอมันถึงจุดหนึ่งมันกลายเป็นเรามองอีกแบบหนึ่งแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ